ครับ สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วนะครับเนาะ นะครับ เจ๊านี้ครับ มาปะกับเมนูเมี่ยงๆ แหมเมนูครับ ปลานิลนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ กิ๋นกับผักสดๆ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเจ๊าครับ หลังบ้านครับ สุดยอดเลยครับ นะครับ เอาป๋านิลครับ ไปซื้อป๋านิลตี้กาดมาครับ เปิ้นคั่วบั้งมาเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮาครับ เอาจะไคร้นะครับเนาะ กับใบเตยนะครับ ยัดใส่ต๊องป๋าเลยครับ เพื่อความหอมนะครับเนาะ จากนั้นครับ ตำเครื่องครับ เม็ดหอมป้อมนะครับเนาะ เม็ดผักชี หอมขาวนะครับ ฮากหอมป้อมนะครับ ตำสามเกลอหื้อแล้วนะครับเนาะ ขวัดจากครกมาครับ หมักกับป๋าครับ ใส่ปรุงรสนะครับ อูมามิ ผงปรุงรสนะครับเนาะ พริกไทยนะครับ โรยด้วยน้ำมันหอยไว้หน่อยครับ เหยาะลงไปครับ เอามือเข้าถู ถู ถู ถูครับ นวดป๋าหื้อมันเข้ากั๋นครับ สุดท้ายครับ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปหน่อยครับ เพิ่มความหอมครับ สูตรนี้เฮาจะนึ่งนะครับเนาะ นึ่งกิ๋นกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ลำๆ ครับ ทาหื้อมันค่อยๆ ตั๋วป๋าเลยครับ หลังจากนั้นเอาใส่ในหม้อไหซึ้งครับ ครับ เอาเครื่องตี้เหลือครับ เคาะลงไปครับ มันจะได้หอมๆ นะครับ เมนูนึ่งป๋านี่เป๋นเมนูตี้ลำแหมเมนูนึ่งเลยนะครับ หลังจากตี้เฮาหมักป๋าเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ เอาป๋าใส่ไหซึ้งครับ ตั้งน้ำมันฮ้อนนะครับเนาะ นะครับ นึ่งป๋าครับ เอาฝาหม้อครอบไว้ครับ หื้อมันนึ่งหื้อมันสุกอยู่ในหั้นครับ มันจะได้หอมๆ นะครับ ป๋านิลถ้าสดๆ เนี่ยเหมาะนะครับ นี่ครับ นึ่งสักกำเปิดผ่อครับ ควันจุ้งๆ ครับ หอมนะครับ เอาใบโหระพานะครับเนาะ นะครับ โหระพากำก่อใส่ลงไปครับ เพิ่มความหอมครับ ป๋านิลเฮาจะหอมๆ นะครับ หลังจากรอป๋าสุกครับเนาะ นะครับ มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มีพริกแดนะครับเนาะ พริกแดสดครับ กระเทียมหรือว่าหอมขาวนะครับเนาะ น้ำตาลปี๊บนะครับ เหยาะน้ำตาลทรายไปหน่อยนะครับ เติมผงปรุงรสลงไปครับ น้ำป๋าครับ สักสี่ห้าหกจึ๊กครับ จึ๊กๆ เข้าไปครับ ตามด้วยมะนาวครับ อันนี้มะนาวผมคั้นสดแจ่ฟรีซไว้ในตู้เย็นนะครับเนาะ จะใจ๊เฮาก็มาละลายครับ จากนั้นครับ ใส่เครื่องปั่นนะครับ โม่เลยครับ บุ้มๆ เดี๋ยวได้กิ๋นนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮาครับ ตักใส่ในถ้วยไว้เลยครับ ขาดบ่หยังก็ปรุงรสเอาต๋ามใจ๋ชอบเลยครับ ส่วนน้ำจิ้มนี่ครับ สูตรใผสูตรมันครับ นี่ครับ น้ำจิ้มผมทำอยู่สองสูตรครับ น้ำจิ้มแบบใส่ถั่วกับแบบบ่ใส่ถั่วนะครับเนาะ ผักสดๆ ครับ นี่ครับ เตรียมไว้กิ๋นกับป๋านึ่งของเฮาครับ โอ้โห มันตึงลำครับ เมนูนึ่งป๋ากิ๋นกับผักสดๆ นี่นะครับ ดูครับ เรียบร้อยครับ นึ่งป๋าของเฮาครับ ปดลงมาครับ ดูครับ โอ้ย น้ำจิ้มซีฟู๊ด น่ากิ๋นขนาดครับ หอมจุ้ยๆ ครับ มาผ่อป๋าครับ ดอก เนาะ เหมาะครับ น้ำลายไหลครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับเด้อ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ